สวัสดีค่ะ ชาวมออุบลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ UBU ยิ่งอยู่ยิ่งรักค่ะ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับพี่ตุ๊บตับ รักษาการผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ และผมอภิชาติธรรมแสงครับ
วันนี้เรามีข่าวสำคัญมาก ๆ มาแจ้งให้พี่น้องชาวมออุบลที่เป็นข้าราชการและลูกจ้างประจำทราบโดยทั่วกันนะคะ ถือเป็นก้าวสำคัญของมหาวิทยาลัยเราเลยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ตุบตับ นั่นคือประกาศคณะกรรมการบริหารงานบุคคล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ฉบับที่1/2568 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการเปลี่ยนสถานภาพ ซึ่งเป็นผลมาจากที่มหาวิทยาลัยของเรา มีพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พศ 2568 ใช้บังคับนั่นเองครับ
ค่ะ ประกาศฉบับนี้จะว่าด้วยเรื่องของหลักเกณฑ์ วิธีการ วันที่มีผล รอบและระยะเวลาสำหรับข้าราชการ หรือลูกจ้างประจำของส่วนราชการ ที่ประสงค์จะเปลี่ยนสถานภาพมาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย หรือลูกจ้างของมหาวิทยาลัย 7 โดยจะต้องดำเนินการภายใน 1 ปี นับแต่พรบมีผลใช้บังคับนะคะ
เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนสำคัญเลยดีกว่าครับสำหรับผู้ที่ประสงค์จะเปลี่ยนสถานภาพต้องทำอย่างไรบ้างครับพี่ตุบตับ
ขั้นตอนแรกเลยคือ การยื่นหนังสือแสดงเจตนาค่ะ โดยมีแบบฟอร์มเฉพาะนะคะสำหรับข้าราชการให้ใช้แบบปข1ปข1สำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการให้ใช้แบบปล1ปล1
แล้วแบบฟอร์มนี้ไปรับได้ที่ไหน หรือดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับ
สามารถขอรับแบบฟอร์มได้ที่ส่วนงานต้นสังกัด หรือจะสะดวกกว่านั้น ก็ดาวน์โหลดเอกสารได้ที่เว็บไซต์ https://www.ubu.ac.th/web/person ค่ะ และก่อนยื่นอย่าลืมศึกษานโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของมหาวิทยาลัยเรา ได้ที่เว็บไซต์ https://pdpa.ubu.ac.th ด้วยนะคะ
ได้แบบฟอร์มมาแล้ว กรอกเรียบร้อย ต้องไปยื่นที่ไหนครับ
จุดนี้สำคัญค่ะ ต้องแยกตามสังกัดนะคะ กรณีสังกัดส่วนงาน เช่น คณะ วิทยาลัย หรือสำนัก ให้ยื่นหนังสือแสดงเจตนาต่อหัวหน้าส่วนงานที่ตนสังกัด เพื่อตรวจสอบและรับรองค่ะ กรณีสังกัดสำนักงานอธิการบดี ให้ยื่นหนังสือต่อรองอธิการบดี หรือผู้ช่วยอธิการบดี ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา หรือกำกับดูแลหน่วยงานที่ท่านสังกัด เพื่อตรวจสอบและรับรอง โดยยื่นผ่านกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ
และมีข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ ที่ผมอยากย้ำกับทุกท่านครับ ตามประกาศข้อ 2.3 ระบุไว้ชัดเจนว่า หนังสือแสดงเจตนาที่ยื่นถูกต้องตามประกาศนี้แล้ว จะถอนมิได้ครับ
ใช่ค่ะ ถอนไม่ได้นะคะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนยื่นนะคะ
กลับมาสู่ประเด็นที่ทุกคนรอคอยครับ แล้วเรายื่นได้เมื่อไหร่ และจะมีผลเมื่อไหร่ครับ
ตามประกาศนี้ได้กำหนดรอบและระยะเวลาในการยื่นหนังสือแสดงเจตนาไว้ 4 ครั้งด้วยกันค่ะ
ผมขอสรุปให้ฟังชัดๆ ทีละรอบเลยนะครับ รอบที่ 1 ยื่นหนังสือระหว่างวันที่ 3 ถึง 14 พฤศจิกายน 2568 ในวันและเวลาทำการ วันที่มีผลเปลี่ยนสถานภาพคือ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 รอบที่ 2 ยื่นหนังสือระหว่างวันที่ 4 ถึง 15 พฤษภาคม 2566 ในวันและเวลาทำการ วันที่มีผลเปลี่ยนสถานภาพคือ วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ครับ
ยังมีอีก 2 รอบนะคะ รอบที่ 3 ยื่นหนังสือระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2566 ในวันและเวลาทำการ วันที่มีผลเปลี่ยนสถานภาพคือ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 และรอบที่ 4 รอบสุดท้ายนะคะ ยื่นหนังสือระหว่างวันที่ 1 ถึง 21 ตุลาคม 2566 ในวันและเวลาทำการ วันที่มีผลเปลี่ยนสถานภาพคือ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ
ชัดเจนมากครับ ซึ่งวันที่มีผลนั้นมีความหมายสำคัญนะครับ เพราะถือว่าเป็นวันที่ท่านพ้นสภาพจากการเป็นข้าราชการ หรือลูกจ้างประจำ และในวันเดียวกันนั้น ก็ถือเป็นวันเริ่มต้น บรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย หรือลูกจ้างของมหาวิทยาลัยครับ
ถูกต้องค่ะ และสำหรับผู้ที่เปลี่ยนสถานภาพแล้ว มีอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องคือ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ
เรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
สำหรับท่านที่เปลี่ยนสถานภาพ และไม่ประสงค์จะเป็นสมาชิกกบข หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำต่อไป และได้ดำเนินการลาออกจากกองทุนเดิมแล้ว ท่านมีสิทธิ์สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ตั้งแต่วันที่มีผลเป็นการเปลี่ยนสถานภาพนั้นเป็นต้นไปเลยค่ะ
ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญประกอบการตัดสินใจเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือสาระสำคัญของประกาศฉบับที่1/2568 นะคะ ซึ่งประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ
ท่านใดที่สนใจและมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถศึกษารายละเอียดของประกาศฉบับเต็ม ได้ที่เว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ หรือสอบถามมายังส่วนงานต้นสังกัด หรือที่กองการเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยนะครับ
วันนี้เวลาของรายการ UBU ยิ่งอยู่ยิ่งรักก็หมดลงแล้ว หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวม.อุบลทุกท่าน ในการวางแผนและตัดสินใจนะคะ
ครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย www.ubu.ac.th/web/autonomous เว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ หรือเว็บไซต์มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ก้าวใหม่ที่มั่นคง